สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาแนะนำการกินใบกระท่อมว่าใบเล็กหรือใบใหญ่เนี่ยมันจะกินง่ายกว่านะคือใบใหญ่อยู่ข้างบนนะแต่ว่าพี่หมีเนี่ยจะมาแนะนำว่าใบเล็กเนี่ยมันกินได้แล้วมันแตกต่างกันยังไงนะ เอาจริงๆเนี่ย พี่หมีเด็ดจากต้นเลยนะก็คือใบเล็กเนี่ยถามว่าแตกต่างไหมโอ้ผมตอบตรงๆเลยว่าไม่แตกต่างนะครับจริงๆมันกินง่ายแล้วก็มันน่ากินกว่าใบใหญ่นะบางคนเนี่ยก็ชอบกินใบใหญ่เพราะว่ามันดูเยอะมันดูคุ้มค่าแต่จริงๆอ่ะใบเนี้ยกินแล้วมันยังไงอ่ะมันก็พอดีคำอ่ะใบใหญ่บางทีเรากินเยอะแล้วเราก็ มันแบบเยอะไปมันก็ไม่ดีอะไรที่มันเยอะไปใช่ไหม เราก็กินเนี่ย พอดีคำถ้าเกิดเราไปกินใบใหญ่ๆอย่างเงี้ย เนี่ยใบเนี้ยโหถ้าคนกินใหม่ๆเนี่ยเมาเลยนะนั่นแหละคือ ใบเล็กใบใหญ่ลูกค้าได้ไปเนี่ยพี่หมีก็ไม่อยากให้แบบ อ๋อคุณท่านได้ใบเล็กฉันได้ใบใหญ่จริงก็ ปริมาณมันก็เท่ากันเราก็ใส่เป็นน้ำหนักนะเราไม่ได้ใส่เป็นแบบ เป็นใบนะ ไอ้ที่เราคุณซื้อเป็นใบเนี่ยเพราะเขาซื้อเป็นโลแล้วคุณก็เขาเอาไปแยกขาย บางคนถ้าซื้อเป็นใบเนี่ยคุณอาจจะขาดทุนได้นะแต่ถ้าพี่หมีหรือว่าคนที่ไปซื้อที่ขายแม่ค้าที่เขาขายเป็นโลเนี่ยไม่ต้องกลัวครับ มันน้ำหนักมันเท่ากันปริมาณความเข้มข้นความ อร่อยหรือว่าความดีดมันก็เท่ากันนะครับก็คือมันไม่แตกต่างนะตอบตรงนี้มันไม่แตกต่างนะเพราะว่า จากใบเล็กใบใหญ่นะคือกินได้เหมือนกันเห็นไหมใบเล็กน่ากินตายแล้วพอดีคำว้าบอร่อย เห็นไหม โอเควันนี้มาสั้นๆนะว่า ใบเล็กใบใหญ่ไม่แตกต่างนะใครสนใจก็ซื้อที่ร้านพี่หมีได้ในลิงก์นะครับ ร้านแบร์ยักษ์ใน Shopee แล้วก็ร้าน Facebook พี่หมียักษ์นะครับแล้วก็มี YouTube ManMan ReView นะครับเราไปศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับใบกระท่อมได้ครับวันนี้พี่หมีลาก่อนครับสวัสดีครับ